ฮัลโหล นี่ตอนนี้ซื้อมาแล้ว Pocket Cheese Toast ของร้านเวคโน มาจะมาชิมกัน ตอนนี้จะไม่ร้อนแล้ว เพราะว่านานแล้ว นี่ให้ดูชีสแบบ เริ่มจะไม่นี่แล้วอะ ไม่ยืดแล้วอะไม่ได้แล้ว ต้องต้องกินเลย
ยื่นไหมเอ่ย มา ว้าว
ชีดีงาม
เห็นไหม เออถ่ายรูปเจ๊ถ่ายรูป เห็นนะ
อย่าช้าจะกินแล้ว เยี่ยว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  เยี่ยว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  ไม่ได้แล้วชิมละ อืม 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 สุดยอดอ่ะขนาดแบบ เริ่มไม่ร้อนแล้วอ่ะ อร่อยมาก อยากจะบอกแนนซี่ต้องชิมหน่อยนึงแล้วพูดไปในพูดไปในกล้องเลย
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อยู่ในมือแนนซี่นะคะ
มันอร่อยมาก
แนนซี่เป็นคนถ่าย
แนนซี่กินไป อืม ดีงามมาก อร่อยชอบ เพราะว่าปกติอะ ขนมปังชีสอะมันจะเป็นแบบ
อืม
ปกติปังชีสมันจะเป็นแบบ
อืม
เค็มเนาะ
อืม
ปกติปังชีสมันจะเค็มๆ แต่เนี้ยมันเป็นปังชีสแบบว่า หวาน หน้ามันจะหวานค่ะ อร่อยมาก ตัวขนมปังอะ ตัวขนมปังมันเป็นขนมปังเหมือนเหมือนคล้ายเนยเนยน้ำตาลหน่อยๆเนยนมหน่อยๆ อืม
อืม
อร่อยอ่ะชอบ อืม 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 อ้วนหนีล็อกเลย จริงอ้วนหนีรออะไร อร่อยมาก อันนี้กินที่สาขา นิมมานซิตี้ อย่าลืมไปโดนนะ แนะนำเลย ขนมปังอร่อย The Volcano ไปแล้ว บ๊ายบาย